สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ก็มาพบกับป้าเอียดว่าป้าเอียดจะพาไปชมบอนอะไรวันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนสีแก้วสารพัดนึกนะคะ วันนี้ก็มีอยู่สองตัวด้วยกันที่ป้าเอียดพามาแนะนำให้ได้รู้กัน สำหรับคนที่รู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักทีก็เรามาทำความเข้าใจกันว่าบอนสี แก้วสารพัดนึกสองตัวนี้ความแตกต่างของเขาจะเป็นอย่างไร คือตัวก็ป้าเอียดอันจะมีอยู่สองตัวตัวนี้คือ แก้วสารพัดนึกตัวเมีย กระดูกก็จะเป็นสีขาว ตรงนี้จะเป็นสีเขียวใบจะเป็นสีเขียวกระดูกสีขาวจะมองได้จัดคือเด่นที่กระดูกสีขาวล่างใบจะเป็นสีม่วง แก้วสารพัดนึกตัวเมียใบของเขาจะยาวเหมือนกัน แต่ว่าหูของเขาเนี่ยตรงหูเนี่ย จะสั้น ตรงหูนี่จะสั้น หูของเขาจะสั้นคือแก้วสารพัดนึกตัวเมีย แล้วก็กระดูกจะก้าวมองได้ชัดเลยใบสีเขียว แล้วก็ล่างใบก็เป็นสีม่วง การก็จะมี สีเขียวกับสีน้ำตาล การ ก็อีกตอนนี้ก็ คือตัวนี้คือแก้วสารพัดนึกตัวผู้กระดูกของเขาก็สีจะเหมือนกันใบไรก็จะเขียวเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าไอตัวผู้นี่อู้ของเขาจะยาว เนี่ยตัวผู้นี่จะยาวกว่าตัวเมีย อันนี้คือตัวเมีย อันนี้คือตัวผู้ลักษณะใบกระดูกไรเหมือนกันหมดหลายเส้นไรเหมือนกันหมดเลย ก็ใบนี้เป็นสีเขียวเหมือนกัน ใบของเขา แต่ข้างหลังของเขาก็จะเป็นสีม่วงแต่ว่า ไม่เยอะอยู่ เนี่ย สีม่วงข้างหลังก็สีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าตีตั้งเกตได้หายก็คือ ช่วงขอบใบ นี่ตัวผู้ ขอบใบก็จะมีส่วนวาวส่วนโค้งตรงนี้ จะมีส่วนวาวส่วนโค้งอยู่ คือตัวผู้ คือตัวเมียเนี่ย ตัวเมียนี่ก็จะ ไม่มีจุดที่ส่วนวาวส่วนโค้งนั่นเลย มันจะมีแค่แบบนี้ความแตกต่างกันสองตัวนี้ค่ะ เนี่ยตัวเมียกับตัวผู้ ตัวผู้จะเป็นยักษ์ยักษ์มากเลยจะเป็นยักษ์ตรงนี้ จะเป็นยักษ์นี่คือตัวผู้แต่ว่าการของเขาก็จะสีเหมือนกัน การก็จะออกเกี้ยวน้ำตาลเหมือนกันเลย แต่ว่าความเข้มของหน้าใบ ตัวเมียจะออก เขียวอมม่วงแต่ว่านี่ตัวผู้จะออกเขียว อย่างเดียวแต่นี่คือตัวเมียจะออกเขียวม่วงๆจะดูความแตกต่างของเขาสองตัวนี้ แล้วถ้าใครอยากจะหามาซื้อก็ลองไปหาดูนะคะเพราะว่า ถ้าคนไม่ตั้งใจจริงๆคือจะไม่รู้ถ้าเขาบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึกก็คือ จ่ายมันดูยาก แต่เรามาเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้ ว่าตัวผู้หน้าใบก็จะเขียวกว่าตัวเมียเพราะตัวเมียจะออกสีเขียวม่วง ราคาก็แตกต่างกัน ประมาณ50 บาทถึง100ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ถ้าตัวเมีย300ตัวผู้ก็อยู่ที่ประมาณ400หรือ350นะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ของป้าเอียดยังไม่มีแบ่งใกล้ที่เพราะว่าป้าเอียดก็มีแก่ยางละทาง ป้าเอียดก็ยังไม่มีแบ่งใกล้ ยังไม่มีแบ่งปัน นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเอามาเลี้ยงก็ไม่อยากได้เลี้ยงเหมือนบอนสีธรรมดาทั่วไปแบบนี้ เลี้ยงง่าย ทนโรคด้วย นี่ก็ไปมีนอกมาไหมแล้วมียอดมาไหม ก็จะขึ้นมายอดของตัวผู้จะขึ้นมาแบบนี้คือเป็นสีเขียว แต่ว่า ไอยอดที่ขึ้นมาไม่ของตัวเมียจะเป็นสีม่วงออกมาแบบนี้ เนี่ยถ้าใครต้องการ อี เอามาปลูกจ้ามาปลูกหรือว่า ยังไงก็ลองดูนะคะลองดูว่าเนี่ยที่ป้าเอียดพามาแนะนำระหว่างตัวผู้กับตัวเมียความแตกต่างมันเป็นอย่างไรจะได้เอามา เลือกตอนที่ซื้อ จะได้รู้ นะคะสำหรับวันนี้ เนี่ยสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามาชมแก้วสารพัดนึก มาสังเกตว่าระหว่างตัวผู้กับตัวเมียความแตกต่างกันเป็นอย่างไรก็เนี่ยป้าเอียดก็พามาแนะนำให้ดูแล้ว ถ้าใครต้องการนี้มาเลี้ยงมาไว้ ติดบ้านก็ลองพามาดูคลิปป้าเอียดได้ว่าความแตกต่างก็เป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้พี่นายหัวยากับป้าเอียดได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยรักษาสุขภาพดูแลตัวเองและครอบครัวกันดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย